วอไปไหนวะ ขอวอหนึ่งอัน
สานินี่คอโทรโขงนะครับมีแผนอะไรนะครับเนี่ย
ขอโทษนะคะ เอาวันนี้เรามีผลไม้มาขายนะคะทั้งลองกองนะคะมังคุดนะคะแล้วก็สลัดด้วยนะลองกองเราขายสามโลร้อยนะจ๊ะมังคุดเราขายห้าโลร้อยสลัดเข้าไปถามที่ร้านเราเลยนะไม่ได้บอกราคา
แหมรอให้ลูกค้ามาซื้อที่ร้านไม่ไหวก็วิ่งชนลูกค้าเองซะเลยดีกว่า
พี่ตุ้ยก็มาฮัลโหล ขายเสื้อในอยากกินผลไม้ไหมจ๊ะ
เริ่มได้ผลเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ผลไม้นะจ๊ะลองกองก็มีนะจ๊ะมังคุดก็มีสลัดก็มี ตอนนี้เรามีพระเอกมาขายผลไม้นะจ๊ะพี่ตุ้ยนะจ๊ะ
แหมเอาคุณตุ้ยพระเอกสะใภ้เจ้าสัวมาโปรโมทซะด้วยครับ
ลองกองลองกองมังคุดมังคุดสลัด อีกด้านโน้น
ไม่เลวทีเดียวครับสำหรับผลงานของซานิ
แย่งงานกำลังจะช่างจ้ะ กี่โลจ๊ะ กล่องนึงนะครับ ครับ
ขอบคุณมีกล่องสุดท้ายแล้วล่ะตัวเอง
เลเข้ามาครับเลเข้ามากล่องละร้อยกล่องละร้อย
เร็ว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  เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้ว
คิดไปร้อยสามสิบนะโอเค โอเค อันนี้ห้าสิบบาทค่ะกล่องนี้ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
กล่องนี้ห้าสิบค่ะมาเลย
ได้ผลเกินคาดครับคุณผู้ชมแหมจังหวะขายดีนี่อะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับอย่างนี้นี่เองเขาถึงเรียกว่าขายดีแบบเทน้ำเทท่า
ล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน
พัฒนา
กันแล้วนอกจากผลไม้สี่กล่องสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยจากที่เราเอามาประมาณแปดแสนล้านกล่อง
แหมผลงานในครั้งนี้นี่ก็ต้องยกให้กับซานิเขาละครับเจ๊ใหญ่แห่งตลาดตะพง
หน้าที่ต่อไปคือเราจะไปชวนคนเข้าไปดูสวนป้ากัน ยืนอยู่นี้คงจะไม่ได้การเดินไปกันอีกสักรอบหนึงไหมเก๋ ไปแก๊งใหญ่เลยเราทิ้งร้านอย่างนี้เดี๋ยวค่อยเก็บของ ไป
และก็มาถึงภารกิจที่จะต้องเชิญชวนคนไปเรียนรู้วิถีเกษตรพอเพียงที่สวนยายดากันแล้วล่ะครับเหล่าบรรดา เอ เอฟ จะทำได้ดีเหมือนกับขายผลไม้หรือไม่ติดตามช่วงหน้า
หน้าที่ต่อไปคือเราจะไปชวนคนเข้าไปดูสวนป้ากัน ยืนอยู่นี้คงจะไม่ได้การเดินไปกันอีกสักรอบหนึงไหมเก๋ ไปแก๊งใหญ่เลยเราทิ้งร้านอย่างนี้เดี๋ยวค่อยเก็บของ ไป พ่อแม่พี่น้องครับเย็นนี้ครับเย็นนี้นะฮะสวนยายดานะครับผมขอเชิญชวนนะครับไปดูนะครับการพัฒนาสวนนะครับพวกเรานะครับมาจากรายการทำดีให้พ่อดูนะครับ
ใครสนใจนะครับไปดูการพัฒนาอย่างพอเพียงนะครับที่สวนยายดานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรีสอร์ทนะฮะ
ที่พวกเราไปช่วยกันตกแต่งพัฒนานะคะเผื่อให้ไปดูเป็นตัวอย่าง
เพื่อเป็นการพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะ
หรือการปลูกผลไม้ แบบสามขั้นนะครับยังไงไปเชิญชวนกันไปที่สวนยายดาได้นะครับ ที่ที่สวนยายดามี การพัฒนาแบบใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกเรื่องต้นไม้หรือสวนอะไรครับ
ข้าวโพดให้หน่อย เอาร้อน
เย็นนี้ไปไหมครับ
หวานหวาน
ใช่สวยสวยมากตอนนี้พวกผมไปช่วยกันพัฒนาจากรายการทำดีให้พ่อดูครับ
ดูไปดูไหมฮะเป็นโฮมสเตย์ป่ะ
รีสอร์ทโฮมสเตย์ค่ะ
ป้าเป็นเป็นทำทำสวนไหมฮะ อ่าไปดูว่าเป็นรูปแบบ
ใช่ไหม เพราะว่าพวกผมไปช่วยพัฒนากันใหม่เย็นนี้ที่ที่ที่สวนยายดา
พัฒนาได้ สนใจไหมฮะ
อ่า
อ่าใช่นี่นะผมมาช่วยเขาพัฒนาครับเป็นงานเป็นเป็นเป็นงานทำดีให้พ่อดูครับ
อ่า
เย็นนี้ไปได้เลยนะป้านะตอนตอนหกโมงเย็น
นี่เดี๋ยวไปด้วยกันเลย
เย็นนี้ว่างไหมคะ จะชวนไปสวนยายดาด้วยกันค่ะ ที่เขาเขามีบุฟเฟ่ผลไม้ทำโฮมสเตย์พวกหนูเนี่ยไปช่วย พวกหนูพวก เอ เอฟ ทั้งหลายเนี่ยไปช่วยกันทำโฮมสเตย์สวยงามเลยทีเดียว อยากจะชวนไปดูไปดูกันเผื่อจะเออจะชอบอยากจะทำทำตามบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปกันนะ ไปกันนะเพิ่งมาจากกรุงเทพอะเข้าไป
ใช่ อ๋อเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ
ไปด้วยกันเลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
สนใจไหมฮะ ไม่ไกลครับตรงนี้เองครับตรงนี้เองครับ
สวนยายดาตรงนี้เอง บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อ่า
ค่ะก็อ่ะ
เอาง่ายๆครับเดี๋ยวมีรถพาไปพี่
ไปด้วยกันไหม
ไปดูเป็น sideline ไว้ก่อนค่ะไปใช่ไหม
อ่า ไกด์ไลน์ ไปไหมโอเคครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ